สนับสนุนรายการโดยยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุลาส,สูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิมปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิวศูนย์เสียเงืออจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาใช้เครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์ของนิวเจริญฟาร์มาสุติคอลอีสวอเตอร์เป็นผู้นำในการบริหารจัดการน้ำครบวงจรของประเทศ กกตยันยังไม่รับรองผลเลือกตั้งหลังเอกสารหลุดวอนเน็ตว่าที่สอสอ71คนถูกแขวนวิษณุชี้โหวตนายกอยู่ที่คำสั่งศาลถ้าโหวตไม่ได้ก็โหวตกันไปเรื่อยๆทัวลงเฟ c บุ๊กหยกเด็ก3นิ้วถูกถล่มเละก้าวราวเอาแต่ใจร่วมส่งกำลังใจให้ครูและโรงเรียนผู้ปกครองร้องท็อปนิวส ห่วงลูกสมัครร่วมค่ายปัตรูปสถาบันที่เขาใหญ่จับผอออกกองคลังเจ้าหน้าที่อบตอ5แห่งยักยอกเงินหลวง84ล้านเปิดลิสต์38ต้นไม้ไทยมีโอกาสส่งออกไปซาอุโครงการปลูกต้นไม้หมื่นล้านต้นสร้างซาอุดิอาระเบียสีเขียวรู้ทุกข่าวสารรอบวันทันลึก รอบด้านตรงไปตรงมาด้วยข้อเท็จจริงกับเล่าข่าวคน้นโดยกนกรัดวงสกุลและทีระธัญญะภัยบูร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวพ้นในค่ําคืนนี้วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ14มิถุนายน2566นะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับวันที่14มิถุนายนถ้าย้อนกลับไปกี่ร้อยปีนะตั้งแต่ปีพศ2310นะฮะค่าคืนนี้เป็นคืนที่พระเจ้าตากนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รวบรวมไพร่พลเท่าที่มีอยู่นะครับที่ออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับเหตุการณ์วันนี้เมื่อปีพศ2310นะครับกรุงศรีเนี่ยแตกไปแล้ว2เดือนนะครับแตกไปแล้วสองเดือนกลุ่มพระเจ้าตากนะครับตอนนั้นเป็นพระยาตากอยู่เลยนะฮะพระยาวัชิรปราการนะฮะออกมาจากกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้รบตีปะทะกับข้าศึกตามรายทามาทางทิศต,ตะวันออก นะแล้วก็มาถึงระยองแล้วก็จะไปเตีเมืองจันทบุรีนะครับ <c oughs> เพราะว่าเ,เจ้าเมืองจันทบุรีนั้นไม่ยอมไม่ยอมซิโรลาบให้กับกองทัพของพระเจ้าตาไม่ร่วมกันมากู้ชาติบ้านเมืองนะครับคืนนี้เวลาเวลาหนึ่งทุ่มหลังจากที่กองทัพ